อืม อันนี้เป็นยากิโซบะละมั้ง ซื้อมาจากข้างในอุ้ยเดี๋ยวไข่หกเดี๋ยวไข่หก ไข่ข้างในอ่ะ เยิ้มเหมือนป่ะ ก่อนนี้ก่อน เอ้ย อืม ว้าวทำไมไม่เยิ้มเท่าคุณพ่อละไข่อ่ะ อืม อืมผมก็ของปลาอร่อย เส้นมัน อืม มันร้อนเหรอ อืม มีหมูด้วย หมูสไลด์ ข้าวก็เค็มๆหวานๆ แล้วก็มีขิงดองมาให้
ครับบอกราคา
อืม ราคาหกร้อยห้าสิบเยน อืม ผักก็เป็นถั่วงอกอืม อร่อยเผ็ดนิดๆอ่ะ รสชาติเหมือนฝีมือคนไทยทำเลย หรือคนไทยทำเหมือนคนญี่ปุ่นไม่รู้